สวัสดีครับพวกผมไปครับในเกมมินิเทียมตอนนี้เราก็อยู่กันใน
พี่จาเรายังไม่ทาสีเลย
part ที่3แล้วนะครับนั่นคือตอนจบตอนสุดท้าย
ทาสี
ผมได้เชิญเพื่อนมาเล่นกับผมนะครับ วันนี้ part เดียวที่ผมพูดไว้ว่าอาจจะเชิญเพื่อนมาเล่นด้วย คุณเจ คุณตูน คุณจา คุณก้อนและผมนะครับเอาละครับ เกมเริ่มได้เลยครับ เราจะเล่นกันแค่6 นาทีนะครับ โอ้โห เสียงเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงเกมครับกรุณาเบาเสียงกันหน่อยครับ
ผมปิดเสียงครับ
เบาเสียงปิดเลยก็ได้ ใครอยากปิดคุณต้นโอ้ผมเจอคุณแล้ว
อยู่ไหนวะ
ทุกคน
นี่ไงหลัง
อ่ะหลังโอเค
เย้ตกโลกอีกแล้ว
มา เออ
เฮ้ยผมขอ
คุณไปสีบูเลย
เอ้ยใครจะเอาอะฟาดฟาดฟาด
อย่าอย่า
เอ้ยฟาดฟาดโอ้โหแรงจริงไว้ของเขา เฮ้ยของเขาแรงจริงอะคุณ
อุ้ยผมเจอบอมคุณขอใช้ได้ปะ
ตามใจเลย
แต่ผมใช้ไม่เก่งอ่ะไม่เอา
อย่าฆ่าอะไรแล้วกัน
เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
พี่จอน
คุณ
อุ้ย
จะไม่มาคุณ
อุ้ย
อ่ะวางกับดัก วางกับดักแป๊ดอุ้ยบินไม่ได้ไป
คุณเดี๋ยวเพิ่งวางคุณแป๊บนึง
วางไปแล้ว
คุณป้าไม่เวลาหมดแล้วจัง
ก็5 นาที เฮ้ย
ผมเจอแก้วเว้ยแก้วบิน
ยิงยิงยิง อุ้ยโดนลุมสองด้านอ้าวไม่ไหวแล้ว เฮ้ยได้จริงลงมาต่อยกันมาต่อหมัดเปล่าวะดิ
เดี๋ยวเจอปืนอะไรเก่งๆคุณ
กล้าเปล่าเจ๊ฟาด
ผมไม่ได้
ตายทั้งคู่อะ
ผมตกโลกไป
ไม่นะคุณ
คนเรานำมันเราโดนมันนำอยู่1 แต้มเอ้ย2 แต้ม
จริงเหรอ
ก็คุณให้มันฆ่าผมก็
ไม่เรานำมันอยู่
เราโดนนำอ๋อเรานำอยู่
เฮ้
แล้ว
ดูยังไง
เรานำอยู่1 แต้ม
คิดเลขมันเป็นหรือไง
อ๋อดูผิดหน่อยไม่ได้ไงคุณโอ้ยโอ้โหมันมารุม3 คนเลย
คุณผมเพิ่งเกิดอย่าว่าผมเลย
ใจนะขอไป
คุณผมเจอมีดผมจะเอามีดขู่เอาคุณ
ต้องขออภัยด้วยนะครับในเกมนี้แต่ผมไปกด ปุ่มออก
ย้อนตกโลกตาย
วายตาย
คุณอยู่ไหนอะ
ผม
โบอยู่
ไม่เจอต้อง
โอ้โหอย่าให้มันฆ่าสิ
ผมไม่ได้ให้มันฆ่าผมนี่แหละฆ่ามัน
เฮ้ย อย่าแย่ง
คุณมานี่ก่อนเห็นสีเขียวไหม
อย่าแย่งอย่าแย่ง
คุณผม
สองคนนั้นเขาซิบกระซิบอะไรกันคุณผมอยู่นี่คุณขึ้นมา
เออติด
เราจะตั้งหลักกันอยู่ตรงนี้คุณหันหลังชนหลัง
ตกโลกตาย
หลังชนหลังชนดิชน
ชนจนขา
อุ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันตายแล้วมันตาย
เออเจ็บ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ยิงมัน ยิงงัว
ไอ้ตกโลกไอ้ก้อนตกโลก
แป๊บนึงนะคุณผมเจอปืนโหดอ่ะมันยังไม่หาย
ตายแล้วไปจ้า
ตายแล้ว
ปืนลวงโลกไปแล้วคุณ
เฮ้ย
<laughs> ใจเย็นรีบขึ้นมาเลยแก๊สหมด
ไม่น่าขึ้นเลย
เฮ้ย
มาดิได้จริงอ่ะโอ้โหขี้กาฆ่าปาระเบิดใส่ตัวเองตาย
เจอแกที่ไม่หมดอ๋อเหรอแล้วปาระเบิดใส่ตัวเองตายดิ
มันไม่คนหรอก มันไง
พวกกระจอก พวกกระจอกงอกง่อย
ใช่
ไปกินขี้หมาละ
สี่แต้ม
เอาไปกิน
แล้วต้องการคะแนนอีกสี่
คุณเรานำอยู่8เอ้ยคุณเรานำอยู่4
วาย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 คุณ
วายพี่ตูนตาย
เอ้ยนำอยู่ 3เรานำอยู่3
เจะเป็นบวกหนูแรงมากเลย
คุณ เรานำอยู่4แล้ว
รู้แล้ว
โอ้ยเจอของดีคุณ
คุณเจออะไร
เจอปืนไง
ปืนอะไรอ่ะ
แล้วรู้แล้วเอาให้ดูภายหลังแล้วเอาให้ดูตอนหลัง
บาสุก้าบอมจุ๊บ
ตุ้ยบาซูก้าเขาเจอกันหลายครั้งแล้ว ปืนนี้ไม่เจอกันเลย
เหรอ คุณผมจะเลือกปืนไหนดีมีอยู่สองปืน ไว้คุณ
ปืนนี้ไง
ผมเลือกปืนไม่ได้สักปืนเลยอ่ะ
ระเบิดโอ้
ไอพอดหมด
ไปคุณไปเอาปืนโหดผมเร็ว
คุณผมบินไม่ได้
โอ้โหเดินไปเอา
ผมติดล่องผมจะเดินได้อย่างไร ไอพอดไม่มีกันหมด ทำไมไม่มีกันหมดเพิ่งหมดเมื่อกี้ไง
อ่ะ โอ้ยมันยิงมันไล่เอาสไนยิงเว้ยมาดีแน่จริงอ่ะโอ้โห
มีหมดแล้วอ่ะ คุณผมขอช่วย
ไอ้ก้อนของ
แล้ว
โดนลุม2คนเลยเนี่ย
คน
3 คนไม่เหรอ
สอง
3
สอง
2ก็ได้
อ้าวผมโดนลุม2อีกคนหนึ่งมันต้องมาดิ
อ๋อเหรอพี่โบพี่หมูเนาะ
เรานำอยู่3แต้มแล้ว
วายคุณผมจะตกโลกตายดิ
คุณสู้ๆผมกำลังไปแล้ว
คุณไม่ทันแล้ว
ใครอยู่ตรงเนี้ยอะ
ผมทั้งตายทั้งตกโลก เป็นไงล่ะไม่เก่งเหรอ ตายตกโลก เท่ปะ ตายแบบตกโลก
ใคร ไปไอ้เนมมังกร
คุณ
พี่เอง
คุณ ผมเจอปืนโหดหรือเปล่าวะ
คุณนี่ปากมากจริงๆผีจอปากมาพูดเหรอ
เอ้า
ก็ตกโลกตาย
โอ้ตกใจหมดเลยด้วยใคร
คุณอย่าเจ็บนะเฮ้ย
ปืนกลแล้ว
มาคุณไป คุณเร็วๆ
เอาแก๊สไม่มีวันหมดก่อน ความจริงมันมีวันหมดนะเนี่ย ขึ้นอยู่กับเวลามันจะหมดตอนไหนแค่ว่ามันไม่มีวันลดเฉยๆ โอ้โหเราปะเรายิงไม่เข้า
โอ้ย
คุณถ่วงเวลาไว้เรามา
คุณผมตกไม่ได้แล้ว
ก็ตายแล้ว
หัวผมมัน ตกโลกเลย
ไอ้ขี้กากที่จะมารอบสังหารเขาเหรอ
โอ้ย คุณผมช่วยแล้วคุณ
ไม่ไหวแล้วไปคุณอ้อมไปข้างหลังมัน เฮ้ยคุณเอาปืนนั่นดิ
ไหนวะ ก็ยังไม่เห็นสักปืนอ่ะ
ยิงมันเลย ปาแม่ง ไปตายซะไอ้หนู
ไอ้หนูฟ้า
คุณเรานำอยู่2แต้มแล้ว
แล้วผมก็ตาย
อีก1นาทีจะจบแล้วนะครับ
เฮ้ยเจอบอมเว้ย
อีก 1 นาที
ก็เก็บบอม ก็เก็บไปแล้ว
ปืนกลแบบโหดที่สุด ผมเจอ
เอาละครับอีก1นาทีก็จะหมดแล้วนะครับ
อ๋อมา
เจอบอม
อีกไม่ถึงนาทีก็จะหมดเวลา
ไง
โอ้โดนลุม ฮ่าหน้าโง่แกนหมดตกโลกตาย
ระเบิดตกโลกตาย
ไม่ใช่หรอกผมปาระเบิดใส่ก่อน เราจะวางกับดักไว้ตรงไหนดีนะ
พี่ปานตายครับ
ตรงไหนดีนะ
เอาละครับเหลืออีก30วิ
คุณปาแม่งเลย
คุณปาล์มครับ
30วิก็จะหมดเวลานะครับ
ตายพี่ปาล์มตาย
ผมได้วางกับดักไว้แล้วตอนนี้
ไอเจ
โอ้ขึ้นมาขึ้นมา
อะไร ไป
ใครตก
เจปาระเบิดสนุกไหม
ระวังนะพี่ปาล์ม
ไม่ปา
ปาใส่กันเลยปาใส่กันเลยจะ
รู้ตัวเจ
พี่ปาล์มระวัง
ได้
ไอเจ
พี่ปาล์มจะไปตรงนั้น
โอ้ยเลื่อนรถนิดเดียว คุณอยู่ไหนอะ
เย่คุณผมฆ่ามันได้แล้ว
หมดเวลาแล้วเราชนะแล้วลงไปยิงมันเลย
ตัวแม่ ทุกขันธมา
เอาละครับยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าหวังว่าคงสนุกนะครับถ้าไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับถ้าอยากให้ปรับปรุงหรือทำต่ออีกก็เชิญ กดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับ
กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วกดติดตาม เอาละครับไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้ครับ